เป็นเกมมือถือที่เล่นใน สอง แพลตฟอร์มครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ซี และก็ Android แล้วก็ App Store นะเราตอนนี้เราสามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ของประเทศไทยมีภาษาไทยให้กับเราด้วยนะครับ จะเปิดให้กับเราใช้บริการในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับ ซึ่งเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดในเมืองที่ล่มสลายโดยมีซอมบี้นะครับ เราต้องหนีไปแบบไปล่าซอมบี้กับเพื่อนๆนะครับ ตั้งแคมป์ตั้งกลุ่มไปเล่นแล้วผมก็ได้ไป test ในตัวของ พี ซี นะครับ ในระบบ พี ซี ในเซิร์ฟ global ของ ยู เอส หรือสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับ ผมได้ไปแบบใช้วิธีในการมุดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไป test ดู โอ้โห แบบใครชอบอย่างเงี้ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ
เพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการเติมเกม OverTopup มีเกมมากมายให้กับเพื่อนๆ และให้บริการหลากหลายเกม ราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเกมล่าสุดครับเบสนั่นเอง รับเติมเกมครับ เพื่อนๆเห็นราคานะครับผมถ้าเป็นราคาสีแดงนี่จะเป็นราคาลดจากโปรโมชั่นจากทาง OverTopup ครับสะดวกปลอดภัย เพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้เลยครับผม
แบบอลังการงานสร้างมากครับ คือถ้าเราเล่นใน พี ซี เนี่ย เราจะเสพอารมณ์แบบเออช่วงกราฟิกนะครับ กราฟิกเนี่ยถือว่าไม่ใช่แบบเป็นกราฟิกที่เกมที่ดีที่สุดนะครับในเกม พี ซี นะ แต่มันเป็นเกมมือถือนะครับ ถ้าพูดกันจริงๆก็คือเกมมือถือ แต่ว่าทำกราฟิกได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็อินมากๆ สำหรับค่าย Garena นะครับ เราจะไม่ anti ในส่วนของตัวค่ายแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเกมเนี่ย ผมได้ไปลอง test ลองเล่นแล้วครับเออแบบว่าดีมากๆ และช่วงแรกเนี่ยเขาก็จะให้เราไปแบบว่าทำภารกิจกันไปก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอพูดนี้ก่อนว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ คนไหนอยากจะเล่นเซิร์ฟ global หรือไป test ดูก่อนเพื่อเรียนรู้ไว้ก่อนนะครับ ระบบต่างๆ ก่อนที่ตัวเกมจริงเนี่ยจะเปิดให้บริการกับเราในวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยเราถึงจะได้ไปแบบไวๆนะครับ ก็สามารถไป test ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะผมจะเอาดาวน์โหลดนะครับสำหรับเซิร์ฟ global และก็เว็บไซต์สำหรับใช้ในการมุด VPN นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ผมเริ่มเล่นมานะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาก็จะให้เราแบบว่าทำ quest หลักกันไปก่อนนะครับ ก็คือต้องแบบไปเก็บกระเป๋านะครับ แล้วก็ไปที่บ้าน แล้วก็เข้าค่ายนะครับ ค่ายเนี่ยก็จะเป็นค่ายแบบว่าศูนย์รวมผู้รอดชีวิตนะ ก็จะมีแบบให้เราไปฝึกการกินอาหาร การนอนซักผ้านะครับ เออ ก็เอาเรื่องอยู่นะ แล้วก็ตัว เอ็น พี ซี นี่ อื้อหือ คนที่สอนเรานะครับ เอ็น พี ซี เนี่ย น่ารักมากๆนะ ผมก็ชอบเป็นพิเศษด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นนะ ไปเล่นได้นะครับ ซึ่งมันเป็นเกมหลากหลาย แล้วก็มีอะไรให้เราทำเยอะมากๆครับใน หนึ่ง วันนะ ผมก็ลองไป test ดู แล้วก็ไปเล่นในส่วนของ quest หลักดูนะครับ ก็ได้ไป เอ่อทำ quest ต่างๆ ก็จะมีในการสร้างบ้านนะครับ เราก็ต้องแบบว่าไปฟาร์มด้วยนะครับ ไปฟาร์มโดยการตัดไม้ เออ ตัดตัดไม้เก็บหินกวาดเอ่อเกี่ยวหญ้านะครับ เกี่ยวหญ้าเนี่ยก็จะเอามาในส่วนของทำอาหารด้วยนะครับ ต้องไปยิงสัตว์ด้วยนะ เออ มาทำอาหารในบ้านของเราด้วยครับ แต่งบ้าน ถ้าเราเล่นแบบเป็นตี้นะครับ หรือว่าไปกับเพื่อนในแคมป์เนี่ย บอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับ แล้วก็มันจะมีแบบโหมดในส่วนของ พี วี พี ด้วยนะครับ เออ มันจะเป็นแบบฉาก Open World เลยนะ มีแบบ พี วี พี นะครับกิจกรรมแบบว่าเราจะไปปล้นบ้านเพื่อนอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับ คือมันค่อนข้างสนุกนะสำหรับ Garena ที่จะออกเกมแบบนี้มานะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ถ้าใครอยากจะไปล่าซอมบี้นะตั้งแคมป์กับเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิป ผมอาจจะทำคอนเทนต์เกมนี้ครับ โดยการ live stream กับเพื่อนๆก็ได้นะครับ ถ้าผมมีกลุ่มมีแคมป์นะครับในการเล่นเกมนี้ มันเป็นเกมที่เล่นแล้วเพลินนะครับ ซึ่งมันมีอะไรให้เราทำมากในแต่ละวันนะ ไม่ว่าจะเป็น quest หลัก ไม่ว่าจะเป็น quest รองนะครับ ผมก็เล่นไปแบบค่อนข้างที่จะสนุกมาก มีการตีบอสในส่วนของบอสกิลในส่วนของบอส map นะครับ มันก็จะมีบอสให้เราแบบล่าเพื่อที่จะฟาร์มของได้ของต่างๆ มีการ craft ปืนเออไปหาวัตถุดิบด้วยนะครับ มา craft ปืนเนี่ย craft มันก็จะมีแบบตัว rare epic ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนที่มันเป็นติด meta เนี่ยมันก็จะเป็นปืนที่มันแรงนะครับ สามารถที่แบบว่าไปออกรบไปทำภารกิจต่างๆเนี่ยกับเพื่อนๆได้นะครับ ค่อนข้างสนุกนะผมไปลองเล่นมาแล้วครับ อย่าลืมครับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิป ใครที่ยังไม่ไปลงทะเบียนนะครับ ไปลงทะเบียนนะ เราจะได้ในตัวส่วนของปืนด้วยนะครับ skin ปืน แล้วก็ในส่วนของมอไซค์ที่จะให้เรามาขับขี่นะครับ ซึ่งมันเป็น skin ที่เท่มากๆและมีมอเตอร์ไซค์นะครับในการขับเคลื่อนที่เราจะไปทำภารกิจในตาม map ต่างๆ ด้วยนะ ก็อย่าลืมครับผมไปที่คลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วก็ลงทะเบียนล่วงหน้ากันเลยเพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะเล่นเล่นเกมนี้เพื่อคลายเครียดได้ครับ เราเล่นเกม Play to Earn เนี่ย NFT มาเยอะแล้วครับ เราก็ต้องพักสมองบ้างนะ เออ พักสมองแล้วก็ไปล่าซอมบี้อะไรแบบนี้ครับ เออ อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ ไปแล้วครับ